เส้นทางต่างรัก ตอนที่ 9 หึง หลังจากได้เห็นการแนะนำตัว พร้อมทั้งแสดงความสามารถกันอีกเล็กน้อย ผมก็เห็นได้ว่าตะวันนั้นมีโอกาสสูงที่จะได้รับบทแสดงนำของเรื่อง เพราะทุกอย่างมันตรงกับตัวละครในนิยายของผมมาก ตะวันไม่ใช่แค่หน้าตาดีอย่างเดียว แต่เขานั้นยังสูงและมีท่าทีสุขุม ไหนจะรอยยิ้มที่ประดับบนใบหน้านั้นอีก มันตรงกับสิ่งที่ผมนั้นคิดเอาไว้ไม่มีผิด กว่าจะหมดผู้เข้าสมัครกระทาผมนั้นมึนหัวเล็กน้อย เนื่องจากไม่คุ้นชินกับการเจอผู้คนเยอะแบบนี้ แต่ก็ถือว่าโชคดีที่ผมนั้นมาอยู่ตรงนี้ได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่ผมนั้นไม่เคยได้ดูมาก่อน พอเสร็จสิ้นทุกอย่างทางทีมงานก็หันหน้าเข้ามาพูดคุยถึงการแคสนักแสดงในวันนี้ และแน่นอนว่าคนที่ถูกเอ่ยออกมาคนแรกนั้น ก็เป็นคนที่ผมคิดเอาไว้ คุณพัฒน์ถูกใจคนไหนเป็นพิเศษไหมครับ หนึ่งในทีมงานร้องถามในให้ผมนั้นต้องก้มไปมองรายชื่อที่จดเอาไว้ หลายคนเลยครับ แต่ที่ดูเด่นสุดน่าจะเป็นตะวันนะครับ คิดเหมือนพี่เลยคุณพัฒน์ตะวันเนี่ยดีที่สุดเลย แถมไม่ตรงกับตัวละครด้วย ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียว ซึ่งทำให้ผมนั้นยิ้มออกมาเล็กน้อย ที่ความคิดของตัวเองเหมือนคนอื่น แล้วก็แอบหวังว่าจะได้ตะวันนั้นมาแสดงบทดำ ซึ่งถ้าได้ก็คงดีจริงๆ แต่ผมว่าไม่นะครับ เสียงค้านของใครบางคนทำให้คนอื่นๆหันมองด้วยความแปลกใจ กันในตอนนี้ยืนกอดอก ทั้งทำสีหน้านิ่งเรียบจนหลายคนไม่กล้าพูดอะไรต่อ และเพราะความอึดอัดที่เกิดขึ้น มันเลยทำให้วงสนทนานั้นต้องแยกย้ายกันไปคนละทาง เมื่อไม่มีใครพูดคุยเรื่องงานต่อ ผมเองก็หันไปเก็บของเพื่อเตรียมตัวกลับ แต่พอจะเดินไปก็โดนการแย่งของในมือไปถือ และเข้ามาประคองโดยที่ผมนั้นไม่ได้ขอให้อีกฝ่ายเข้ามาช่วย ไม่ต้องเดินเองได้ ก่อนพูดน่ะ หัดดูสภาพตัวเองก่อนไหม ปล่อย ผมสะบัดมือหนานั้นออก และมองอีกฝ่ายด้วยความไม่พอใจ ก่อนหน้านี้ กันยังพูดคุยกับผมด้วยน้ำเสียงปกติ แต่หลังจากแคสนักแสดงจบลง อีกฝ่ายก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไป แถมตอนนี้ก็ยังใช้น้ำเสียงที่เหมือนไปโกรธใครมาแล้วไม่ลงกับผมอีก มันยิ่งทำให้ผมเกิดความไม่พอใจ และคิดว่าไม่ควรจะอยู่ใกล้ด้วย เราไม่รู้หรอกนะว่านายไม่พอใจใคร หรือหงุดหงิดเรื่องอะไรมา แต่การเอาอารมณ์มาใส่กับงานรวมไปถึงกับเราด้วยอ่ะ มันไม่ใช่นายเลยนะกัน จากที่คิดว่าทนอารมณ์ของอีกฝ่ายได้ สุดท้ายผมก็ต้องหันไปพูดตรงๆ กันเองก็ไม่พูดอะไรต่อนอกจากยืนนิ่งเงียบยอมรับความจริงที่เป็นอยู่ มือหนายกขึ้นมาขยี้ผมตัวเองอย่างแรงๆจนกระทั่งหันกลับมามองผมด้วยสีหน้าสำนึกผิด ขอโทษ เราไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ช่างเถอะ ผมส่ายหน้าเล็กน้อย นายควรกลับไปทำงานต่อนะ แต่นายต้องไปหาหมอ ไปเองได้ แค่นี้ไม่ตายหรอก ใช่ แค่นี้มันไม่ทำให้ผมตายได้หรอก และก่อนที่กันจะพูดอะไรต่อ ผมก็รีบสับเท้าเดินไปจากตรงนั้น ถ้าขืนอยู่ต่อ กันก็คงไม่ยอมให้ผมไปได้ พอเดินมาด้านนอก ผมก็นั่งพักลงที่ด้านหน้า คิดวางแผนถึงสิ่งที่จะทำหลังจากนั้น แต่ช่วงมองไปรอบๆอยู่นั้น ก็มีใครบางคนมายืนอยู่ตรงหน้า ทีแรกผมก็ไม่สนใจ นึกว่าจะมีคนมายืนเฉยๆ แต่พอเงยหน้าขึ้นไปมอง ผมก็ต้องแปลกใจเมื่อคนที่ยืนอยู่นั้นกลับเป็นตะวัน คนที่ช่วยผมตอนหกล้ม ผมเพิ่งรู้นะครับ ว่านักเขียนนิยายเรื่องนี้เป็นผู้ชาย ตะวันพูดด้วยท่าทีสบาย ทั้งยังนั่งลงด้านข้างไปด้วย ก็ไม่แปลกหรอกครับ นิยายวายส่วนใหญ่ปกติจะเป็นนักเขียนผู้หญิงเสียมากกว่า ผู้ชายที่แต่งแทบจะนับคนได้เลย แต่ความจริงผมเองก็รู้จักอยู่หลายคนเหมือนกันนะครับ ผมพูดไปตามที่คิด เอาจริงแล้วนิยายวายที่แต่งโดยผู้ชายส่วนใหญ่นั้น จะไม่ค่อยได้ผลตอบรับที่ดีเท่ากับผู้หญิงแต่ง ซึ่งถ้าได้อ่านผลงานแล้วก็จะเห็นถึงความแตกต่าง แต่จากผมแล้วงานเหล่านั้นก็ขึ้นอยู่กับเสน่ห์ของแต่ละคนว่าจะนำเสนอยังไงให้ออกมาดี แล้วนี่ข้อเท้าเป็นยังไงบ้างครับ หายเจ็บหรือยัง ดีขึ้นแล้วล่ะ แต่เดี๋ยวคงต้องไปหาหมออีกทีแล้วค่อยกลับ ให้ผมไปเป็นเพื่อนไหม ตะวันเอ่ยขึ้นเบาๆทำผมนั้นแปลกใจ ไม่ต้อง เดี๋ยวผมพาพัดไปหาหมอเอง สิ้นเสียงนั้นทำผมกับตะวันหันไปมองคนที่เดินเข้ามา แถมสายตาของกันเองนั้นก็ไม่ต่างไปจากก่อนหน้านี้ ถ้ามีคนพาไปแล้ว ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ ตะวันรีบลุกขึ้น ส่งรอยยิ้มบางๆมาให้ และรีบเดินออกไปเมื่อรับรู้ได้ถึงความไม่พอใจของคนมาใหม่ ไม่ใช่แค่ตะวันที่รู้สึก ผมเองก็รู้สึกเช่นกัน แล้วนายไม่ไปทำงานต่อหรือไงอ่ะ เราจัดการแล้ว ตอนนี้สิ่งที่สำคัญกว่าคือการพานายไปหาหมอ บอกเราไงว่าไปเองได้อ่ะ ผมไม่คิดฟังคำพูดของอีกฝ่าย รีบลุกขึ้น และพยายามเดินไปจากตรงนั้น แม้มันจะยากที่เดินไปโดยเท้าที่ไม่อำนวย แต่ผมก็พยายามมาตลอด จนกระทั่งเดินมาถึงด้านนอก ก่อนจะคิดหาทางกลับ โชคดีที่วันนี้ผมเดินทางมาด้วยรถโดยสาร ไม่อย่างนั้นผมคงต้องขี่รถกลับด้วยสภาพเจ็บขาแบบนี้ และพอคิดได้แบบนั้น ก็เตรียมเข้าแอปเพื่อหวังเรียกรถ แต่มันกลับโดนใครบางคนแย่งไปก่อน เอาคืนมา ก็บอกแล้วไงว่าจะพาไปหาหมอ ไปเองได้ ผมยังคงยืนยันคำเดิม และนั่นทำให้กันถึงกับถอนหายใจ เขาเดินเข้ามาประชิดตัว ก็ใช้แขนแกร่งช้อนร่างของผมให้ลอยขึ้น นั่นเลยทำให้ร่างของผมนั้นอยู่ในอ้อมแขนของเขาอย่างง่ายดาย จะดิ้นก็กลัวตก ทำได้แค่เพียงทำทีไม่พอใจ ทำไรเนี่ย เห็นไหมว่ามีคนมองอ่ะ ก็อยากให้เห็นไง จะรู้ว่าตรงนี้มีคนดื้อ กัน เราไม่ได้เป็นเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ อย่าลืมว่าเรา หย่ากัน กันพูดแทรกขึ้นมาทันที แต่นั่นมันก็แค่กระดาษอะ และอีกอย่างเราก็ยังไม่ได้หย่ากันจริงๆอะ หมายความว่าไง เราจะไม่หย่ากับนาย นี่ หยุดดิ้นแล้วก็อยู่เฉยๆ เดี๋ยวเราพาไปที่รถ พอรู้ว่าโวยวายไปก็ไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายหยุดทำเรื่องแบบนี้ ก็เลยยอมอยู่เฉยๆ จนกระทั่งกันนั้นพาผมไปที่รถ จากการเปิดประตูให้เสร็จสรรพ เจอผมนั่งเรียบร้อย เขาก็เดินไปอีกด้าน และเข้าประจำตำแหน่งของตัวเอง ไปหาหมอเสร็จ แล้วขับรถเลยไปรับไทม์เลยแล้วกันนะ แล้วแต่นายเลย พอพูดไปนายก็ไม่ฟังอ่ะ กันไม่ตอบอะไร หากแต่เริ่มขับรถออกไปสู่ท้องถนน แม้สายตาจะมองทางด้านหน้า แต่บางช่วงเวลานั้น ผมเองก็แอบหันไปมองสีหน้าของคนด้านข้าง และนั่นทำให้ผมรู้สึกได้ว่าสีหน้าของกันนั้นกลับมาเป็นปกติแล้ว ทั้งที่ก่อนหน้านี้เหมือนคนไปกดใครมา และดูเหมือนผมจะจ้องนานเกินไป จนทำให้กันหันมามอง หน้าเรามีอะไรติดหรือเปล่าอ่ะ เปล่า แค่แปลกใจว่าก่อนหน้านี้นายเป็นอะไรอ่ะ เราหึงนายอ่ะ ฮะ หึง หึงที่นายมองไอ้เด็กนั่นไง แถมยังยิ้มให้มันอีกอ่ะ เดี๋ยว สมองนายกลับหรือเปล่าเนี่ย นายจะไม่หึงได้ไง เราหย่ากันแล้วนะ ไม่สิ แยกทางกันแล้วอ่ะ นายจะมาทำเป็นเรายังคบกันไม่ได้นะ แล้วอีกอย่าง เรามีลูกแล้วด้วยอ่ะ ผมรีบพูดออกไปเป็นชุด แต่นั่นกลับไปทำให้กันสะทกสะท้านอะไรเลย เรารู้ และเราก็รู้ด้วยว่าใครคือพ่อของไทม์อ่ะ หมายความว่าไง พัด พ่อของไทม์คือเราใช่ไหม คุยกันท้ายเรื่องนะครับ ดูเหมือนว่ากันของเราจะไม่ยอมอย่างง่ายๆนะครับ และแบบเนี้ยพัดของเราจะทำยังไงต่อดี แถมตอนนี้กันเองก็มาถามพัดว่าไทม์คือลูกของตัวเองหรือเปล่า และแบบนี้พัดของเราจะทำยังไงดีเนี่ย ก็ต้องคอยติดตามกันในตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย